สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Get Well ค่ะ รายการที่ช่วย Create Your Wealth by Yourself นะคะ วันนี้อยู่กับกระแตวรวรรณตินราเช่นเคยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แค่แต่คนเดียวนะคะ วันนี้ในรายการเพราะว่าได้รับเกียรติจาก 2 ผู้บริหารค่ะ ที่วันนี้จะมาเจาะลึกกับตัวกอง HREIT ให้มากยิ่งขึ้นกับการเพิ่มทุนครั้งที่ 2 ค่ะ เพราะถ้าเกิดเรามองถึงในช่วงที่ผ่านมาธุรกิจหลายธุรกิจได้รับผลกระทบจากตัวโควิดกันค่ะ แต่ว่าตัว HREIT เองไตรมาสที่ 2 Occupancy Rate อยู่ที่ 93.9%ค่ะ และที่สำคัญเขาจะมีการเพิ่มทุนครั้งที่ 2 ด้วย ความน่าสนใจของตัว HREIT จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันได้ในรายการค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการ วันนี้มาเจอกัน
ค่ะ
เอาเป็นว่าขออนุญาตให้แต่มาเป็นตัวแทนนักลงทุนมาสอบถามหน่อยละกัน เพราะว่าเท่าที่เราเห็นผลดำเนินงานของตัว HREIT เองเนี่ยดีมาโดยตลอด
ค่ะ
แต่ว่าคำถามคือหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงโควิดไปเนี่ยค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับตัวกองบ้าง ได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคะ ขออนุญาตสอบถามน้องคุณราเชลแล้วกันนะคะ
ค่ะ ในส่วนของสภาพเศรษฐกิจที่ผ่านมานะคะ ช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมามีเรื่องของกระแสในเรื่องของ Trade Tension ทำให้นักลงทุนเนี่ย relocation มาที่ประเทศไทยนะคะ ถ้าเทียบกับใน region แล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ยังถือว่ามีจุดเด่นในเรื่องของ infrastructure ทำให้ตัวอัตราการเช่าเราเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาเรื่อยๆ โดยสถานการณ์โควิดนะคะ ยิ่งเป็นเหมือนตัวเร่งในการที่จะผลักดันให้นักลงทุนเนี่ยเห็นว่าการทำธุรกิจอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยมันมีความเสี่ยง ดังนั้นเขาก็เลยต้องการที่จะ relocation มาอย่างเมืองไทยค่ะ ซึ่งอาคารของเราเนี่ยเป็นอาคารโรงงานและคลังสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ก็คือเราสร้างมาเพื่อให้เหมาะกับตัวธุรกิจอุตสาหกรรมที่หลากหลาย แล้วก็ทางนักธุรกิจต่างชาติที่ต้องการจะ move มาเนี่ยเขาสามารถที่จะดำเนินการผลิต แล้วก็ส่งขายได้อย่างไม่ติดชะงักนะคะทำให้ตัวของเราเนี่ยก็คือว่าเป็นที่ต้องการทำให้ OR เราก็สูงขึ้นโดยไตรมาสที่ผ่านมาค่ะ OR เราอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
93-94% ค่ะ
วู้แสดงว่าที่เขาบอกว่าโควิดมันทำให้เราเห็นวิกฤตกลายเป็นว่าของตัว HREIT เองมันคือโอกาสอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วยิ่งเรามีตัวสินทรัพย์ที่ค่อนข้างตอบโจทย์กับธุรกิจในสมัยนี้ด้วย
ค่ะ
มันยิ่งเป็นการเหมือนอัตราเร่งโอกาสให้เราพัฒนามากขึ้น เพราะ occupancy rate
94 ค่ะ
94% โอ้นี่ช็อกตัวเลขไปเลยตอนแรก 94% ถือว่าสูงมากสำหรับตัวธุรกิจที่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับธุรกิจอื่นๆเลยนะคะ
ค่ะ
เอาแล้วอย่างตอนนี้เราเห็นตัวเลขสูงแบบนี้มีโอกาสจะเติบโตต่อไปได้อีกหรือเปล่าคะ
การเพิ่มทุนนี่แหละค่ะคือโอกาสในการเติบโต เพราะว่าโดยปัจจุบันแล้วเนี่ยอัตราการเช่าของเราในแต่ location ที่เราลงทุนอยู่ค่ะขึ้นไปสูงกว่า 90% ทุก location ดังนั้นเนี่ยเรามองว่ามันเป็นจังหวะดีเลยที่เราจะเพิ่มทุนเพิ่มทรัพย์สินเข้ามาในกองเพื่อให้สามารถจัดหารายได้แล้วก็ทำให้กองเติบโตยิ่งขึ้นค่ะ
จะไปเพิ่มที่ไหนคะถ้าแบบนั้น เพราะว่าโอกาสทางธุรกิจมันก็ไม่ได้มีทุกที่เหมือนกันนะคะคุณราเชล
ค่ะจริงๆเรามองไว้2 location หลักด้วยกันก็คือว่าเป็นโซน EEC ก็คือชลบุรีและระยองเราก็นำเข้ามา5โครงการซึ่ง5โครงการเนี่ยอัตราการเช่าก็สูงเกินกว่า 90% ทั้งหมดค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งที่เรามองว่าดีไม่แพ้กับตัว Eastern Seaboard เลยก็คือสระบุรีค่ะ เพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลางในการขนถ่ายสินค้าโลจิสติกต่างๆ ไปยังภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
เรียกว่ากระจายจากตอนแรกที่อยู่แค่ตรง EEC เราเพิ่มศักยภาพไปตรงสระบุรีด้วยมากขึ้นถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
สัดส่วนที่การลงทุนแบบนี้มันจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมอะคะ
โดยหลักแล้วเราก็มองว่าคือคงจะต้องแล้วแต่ช่วงของจังหวะของการเพิ่มทรัพย์ในแต่ละครั้งค่ะ แต่เรามองว่าในพื้นที่อย่างทำเลอย่าง EEC เนี่ยยังมีอนาคตไปอีกไกลค่ะ
ยังไงบ้างคะเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึงตัว EEC เนี่ยอยู่กับเมืองไทยมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะต้องยอมรับว่ามีบางช่วงเหมือนกันที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
EEC เองเนี่ยถูกอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมยังไม่มาสักทีเลยแล้วณตอนนี้เขาพร้อมแค่ไหนกับศักยภาพตรงนั้นล่ะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วนโยบายของ EEC เองเนี่ยก็พัฒนามาได้ช่วงเวลาหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังสามารถที่จะพัฒนาและมีผลต่อความน่าสนใจในการลงทุนของประเทศไทยไปอีกช่วงระยะเวลาอีกยาวนานเหมือนกันนะคะ เราก็เลยมองว่าตัวนี้มันมีผลในการที่มันจะสร้างความเติบโตให้กับประเทศไทย EEC แล้วก็ทางทรัพย์สินที่กองเข้าลงทุนด้วยค่ะ
เราจะเอาเงินที่ได้จากการลงทุนเพิ่มทุนครั้งนี้เนี่ยค่ะไปลงทุนในทรัพย์สินอะไรบ้างคะ
เราจะนำไปลงทุนในอาคารโรงงานแล้วก็คลังสินค้าสำเร็จรูปค่ะ โดยอาคารโรงงานเราจะลงทุนอยู่ที่ 13 ยูนิต แล้วก็คลังสินค้าอยู่ที่ 2 ยูนิต บริเวณที่จะเข้าลงทุนก็อยู่ในบริเวณชลบุรีระยอง ซึ่งเป็นโซน EEC ค่ะ แล้วก็อยู่ที่สระบุรีด้วย พื้นที่รวมที่เราจะเข้าลงทุนทั้งหมด 48,127 ตารางเมตรค่ะ หลังจากเข้าลงทุนในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมีทรัพย์สินทั้งหมด 146 ยูนิตค่ะพื้นที่ก็กว่า
ว้าว
380,000 ตารางเมตรค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวว่ามูลค่าจริงๆจะทะยานขึ้นไปถึงหมื่นล้านเลยด้วยไหมคะของตัวกอง
ใช่ค่ะ มูลค่าทรัพย์สินเราในปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ 9,900 ล้านบาทค่ะ หลังจากเข้าลงทุนในครั้งนี้ ซึ่งเราคาดว่าจะเข้าลงทุนประมาณ 1,338 ล้านบาท ทำให้มูลค่าทรัพย์สินเราจะพุ่งขึ้นเป็น 11,250 ล้านบาทค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดพูดกันตรงๆมูลค่าทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นระดับทะลุหมื่นล้านแบบนี้มันยิ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับการลงทุนมากด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ คือเรามองว่าการเพิ่มทุนครั้งนี้ค่ะ ก็จะเปิดโอกาสให้กับนักลงทุนทั้งรายย่อยและสถาบันเนี่ยเข้ามาลงทุนในกองมากขึ้น กองก็จะมีสภาพคล่องมากขึ้นค่ะ
จริงๆอ่ะฟังจากคุณราเชลอย่างเดียวอาจจะยังไม่เห็นภาพต้องหันกลับมาถามคุณเต้ด้วยละกันนะคะเพราะนี่คือเป็นที่ปรึกษาทางการเงินดังนั้นอาจจะขอให้มุมมองหน่อยละกันถ้าเกิดเรามองจากแง่มุมของนักลงทุนมองเข้ามาที่กอง HREIT แล้วเนี่ยค่ะเราเห็นศักยภาพเราเห็นความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
อ๋อแน่นอนครับคือ HREIT เนี่ยลงทุนในคลังสินค้าและโรงงานให้เช่า ซึ่งตั้งอยู่ในเขต EEC นะครับจริงๆแล้วดูพื้นที่ของ HREIT เนี่ยกว่า 90% อยู่ในเขต EEC ทั้งหมดเลย ซึ่งแปลว่า EEC เรามองเห็นศักยภาพในการเติบโต เพราะว่ารัฐบาลต้องพยายามลงทุนใน สาธารณูปโภคนะครับเพื่อดึงดูดนักลงทุนเข้ามาจากต่างประเทศ เพื่อให้เกิดการจ้างงานในประเทศไทยนะครับซึ่งอันนี้แปลว่านั่นคือจุดแข็งเรื่องของ location ของกอง HREIT เป็นหลักเลย นอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของที่เราเห็นเรื่อง trade war เรื่องสงครามการค้า ซึ่งจริงๆแล้วการ relocate ของผู้ประกอบการที่อยู่ในประเทศจีนหรือในประเทศอื่นเนี่ยมีมาตั้งนานแล้ว แต่พอมี trade war เนี่ยมันกลายเป็นตัวเร่งให้เขาเข้ามาลงทุนมากขึ้นในภูมิภาคนี้นะครับถามว่าประเทศไทยแน่นอนเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงมากนะครับในการที่เขาจะเลือกเข้ามาลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบสาธารณูปโภคนะครับเรามีแรงงานที่มีฝีมือนะครับนั่นคือเป็นจุดแข็งที่สำคัญอีกจุดหนึ่งครับ
เห็นด้วยเลยค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดไปลงทุนใน location ที่มีศักยภาพแบบนี้ การเติบโตในอนาคตเราก็คงได้เห็นอย่างแน่นอน
แน่นอน
แล้วแบบนี้การลงทุนในตัวกอง HREIT เนี่ยค่ะ จะเหมาะกับนักลงทุนแบบไหนคะ
อ๋อแน่นอนครับนักลงทุนที่ลงทุนในกอง REIT ส่วนใหญ่ก็คือจะเหมาะกับคนที่ต้องการหาผลตอบแทนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับยิ่งสภาวะแบบนี้คือตลาดหุ้นค่อนข้างผันผวนเนี่ยนักลงทุนก็น่าจะชอบ การได้รับผลตอบแทนหรือการจ่ายเงินปันผลตลอดเวลาที่ค่อนข้างในอัตราที่ใกล้เคียงเดิมนะครับในอดีตตลอดเวลาครับ
เรียกได้ว่ามีความสม่ำเสมอนั่นเอง
เอาแน่นอนครับใช่ครับความผันผวนจะต่ำกว่าการลงทุนในหุ้นโดยทั่วไปนะครับ
เรียกได้ว่าจะเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์เหมือนกันที่จะมาทำให้พอร์ตนักลงทุนเนี่ยเขาช่วยลดความเสี่ยงลงมาบ้าง แต่ยังคงเพิ่มเรื่องของผลตอบแทนเข้ามาด้วย
อ๋อแน่นอนครับถ้ายิ่งเราดูผลตอบแทนโดยเฉพาะของ HREIT เนี่ยก็เกิดเราลองเทียบดูเนี่ยจะเทียบว่าอยู่ในอัตราที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับกอง REIT กองอื่นๆนะครับ
ผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมาก็อยู่ที่ประมาณ 8-9% ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าต้นทุนที่ทางผู้ถือหน่วยถือแต่ละครั้งนะคะ
เราคาดการณ์ในอนาคตประมาณเท่าไหร่คะแบบนี้
คือเรามีทางผู้สอบบัญชีมาทำประมาณการของปี 2564 ให้ก็คือผลตอบแทนคาดว่าจะจ่ายได้ที่ประมาณ 69 สตางค์ต่อหน่วยนะครับก็คืออยู่ที่ว่าเข้าลงทุนที่ราคาเท่าไหร่นั่นคือที่เราพอประเมินผลตอบแทนได้ครับ
จริงๆ ตอนนี้จะเชื่อว่านักลงทุนที่ฟังอยู่ที่บ้านเนี่ยเริ่มคำนวณกันแล้วว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ยังไงเดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูจากในอดีตผลดำเนินงานด้วย แล้วก็ดูจากวิสัยทัศน์การทำธุรกิจในอนาคต แต่เองก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันค่ะที่เชื่อว่า HREIT คงไม่ได้หยุดแค่นี้แน่นอน และเราน่าจะได้เห็นการเติบโตมากยิ่งขึ้น สุดท้ายแล้วเรามองเห็นศักยภาพการเติบโตของ HREIT กับนักลงทุนควบคู่กับประเทศไทยไงบ้างคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าด้วยความมุ่งมั่นของทางเราเองเนี่ยที่ต้องการที่จะให้กองเราเนี่ยมีความเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เพื่อสร้างผลตอบแทนที่มั่นคงในระยะยาวให้กับผู้ถือหน่วย Trust นะคะ ซึ่งก็จะส่งผลไปให้ทำให้ประเทศไทยเราเติบโตไปด้วย บวกกับตัวทรัพย์สินที่มีคุณภาพดี ในทำเลที่มีศักยภาพ เราก็อยากจะให้กองทรัสต์ HREIT เนี่ยเป็นโอกาสในการลงทุนของทุกคนด้วยค่ะ
เห็นด้วยมากๆเลยค่ะ สุดท้ายค่ะคุณเต้ฝากถึงนักลงทุนหน่อยค่ะ
ครับสำหรับกอง Trust HREIT นะครับจะเปิดให้นักลงทุนจองซื้อในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤศจิกายนนะครับโดยแบ่งเป็น 2 กลุ่มคือผู้ถือหน่วยเดิมสามารถจองซื้อได้วันที่ 16 ถึง 20 และวันที่ 23 ถึง 26 พฤศจิกายนนะครับส่วนผู้ลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อได้ในระยะเวลาวันที่ 16 ถึง 20 และ 23 ถึง 27 พฤศจิกายนนะครับโดยสามารถจองซื้อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าและบริษัทหลักทรัพย์โนมูระครับ
เรียกได้ว่าวันนี้ได้เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์เหมือนกันที่น่าจะเอามาเพิ่มในพอร์ตของเราค่ะ เพราะว่านอกเหนือจากผลการดำเนินงานในอดีตที่ดีแล้ว เราได้เห็นถึงแนวทางการเติบโตในอนาคตที่ค่อนข้างชัดเจนเลย วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
หวังว่านักลงทุนที่ดูรายการอยู่วันนี้นะคะ จะเข้าใจในตัวกอง HREIT มากยิ่งขึ้นค่ะ หรือถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไรยังไง ส่งมาสอบถามที่เพจเราได้นะคะ หรือว่าติดตามจากทางเพจ Wealthy Thai ได้เช่นเดียวกันค่ะ จะมีข้อมูลมาอัปเดตให้อยู่แล้ว ยังไงวันนี้หวังว่าจะสนุกกับรายการ แล้วได้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ วันนี้ทั้งแต่คุณราเชลและก็คุณเต้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ